An ally has been defeated. Ultimate. Bloodbath. Legend. An ally has been defeated.
แล้วครับผมวันนี้อยู่กับDomTOOD Channel นะครับ วันนี้ผมมาโซโล่ 87 ดาวนะ มันเป็นลิง offlane นะครับ เจอวันเดอร์ off นะ ค่อยๆเคลียร์ไปนะ ถอยนะครับ ถอยนะ อย่าไป trade นะครับ trade ไม่คุ้มนะ รอเขาเคลียร์เสร็จก่อนนะครับ ค่อยไปเคลียร์ต่อนะ ไปแท็กกลางได้นะครับ โอ้เมดโดนว่ะ ต่อได้นะ มาดิ เอาไปดึงทุบ รีบเคลียร์ล่างนะครับ วันเดอร์ยังอยู่กลางอยู่นะ วันเดอร์เมดล่างนะ แท็กกลางต่อนะครับ ก็ไปเคลียร์ล่างนะครับ เขาเป็นเอรันดอร์นะ ออกมาเป็นถุงมือคีนะครับ 4 อันนะ วิเมด เอามังกรก่อนนะ ไอโออยู่กลางนะครับ ไม่ได้เนี่ย ทุบอันติ เอาไป3ทุบหาย ใช้คลิปไปนะครับ ออกถุงมือคี4อันนะครับ เอ้ยรอกลางนะครับ ไม่ได้นะ ไป1ทุบ อุ้ยกลับมา กลับมาทำไม ถอยก่อนนะ สกิลหมดแล้วนะครับ เคลียร์ล่างเลยนะ โอ้ทีมยังไม่ถอยกันนะ จะมานาผมแบบหมดแล้ววะ ทีมผมเป็นโอเมนโรมนะ เพิ่งเห็น ไปโถมแล้ววะ
Has been defeated.
ออกเป็นคีย์ต่อนะครับ ได้ถ้าได้4อันแล้วก็ออกเป็นคีย์เลยนะ ไบโอฝั่งเขาน่าจะออก เสียใจด้วยนะครับ ทีมนั้นนะ ลองไปดักดูนะครับ เผื่อเอรันดอร์จะมานะ แต่ไม่น่ามาวะ วันเดอร์วะ กลับเลยนะครับ วันเดอร์ไปเคลียร์แล้วนะ เอนดอร์อยู่บนครับ ไปเอา buff ฟ้าเขาได้นะ buff ฟ้าได้นะครับ เอ้ย ล็อกว่ะ ขอฟ้าก่อนแล้วกัน ฟ้า สวย เอาต่อเลยครับวันเดอร์ โอ้คีติดมาดิ หาย คลิปเล็กด้วยนะ ตัดให้หมดนะครับ เคลียร์ล่างดันป้อมได้นะ
Your team has destroyed a tower.
โอเมนรอคีปด้วย ดีแลกมานะ ไม่น่าได้นะ ตัดคีปได้นะ
An ally
เฮ้ย แหลมมาอย่างนี้ได้นะ ปุ๊บหนึ่งเฮ้ย ได้ดับคีมาดิ มาดิ ปิ๊ก ทุบ น่าจะรอดนะ สวย โอ้เพื่อนเข้าอ่ะ เอาป้อมก่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
แดงได้นะครับ ขอเพื่อนขอ
Your team has destroyed a tower.
เอนดอร์ดันล่างนะ เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
โหถึกเกิน เกือบตาย ขอฟ้าดี สวย ขอบคุณครับ กลับเลยนะ ไปดักในพุ่มได้นะครับ อุ้ยเอนดอร์เห็น ปล่อยไปครับปล่อยไป ถอยกันนะเขาเปิดแมปแล้วนะ รอเอนดอร์มาได้นะครับเขาน่าจะเคลียร์บนเอ้ยไปล่างแล้ววะ เอ้ยล็อกซิปได้นะ ถึงจะเป็นซิปก็เถอะ เป้ง เป้งหาย ไปดันกลางได้นะครับ คลิปกำลังมานะกลางอะ ไปเอาแดงก่อนนะ คลิปกลางเข้านะครับ น่าจะได้กลางนะ ตอนนี้แบบ 4-5 นะครับยังไงก็ชนะนะ เฮ้ยเอ็นดอร์ได้นะ โห10อมไปก่อน บนไปดันคีปได้นะครับ แต่ขอฟ้าก่อน ขอดี เราเรียกดันบนแล้วนะ ดักมันมาเคลียร์ได้นะครับ เอ็นดอร์ว่ะ ตีหาย โคตรแรง มาเอ้ยกดเกิดมาอีก โหเกือบได้ กดเกิดมาเหรอเข้าไปเอาเลย อุ้ยโอ้โหผมนี่แหละจะโดนเอาแทน กลับเลยแล้วกัน
Is not ready. Keep an eye on Slayer.
ไปเอามังกรเล็กนะแล้วก็กลับเลยนะครับ ทีมเอามังกรอยู่นะ ไปดันบนทำเวไปนะครับ เฮ้ยเขาปั๊บไปเหรอ โอ้ยวาร์ปกลับไปทัน เอ้ยยังจะฝืนนะวะ ของผมครับบัฟแดงตัวเนี้ยถือว่าพี่ขอ กลางคีปไม่ดันมานะครับไปดันคีปก่อนนะ อุ้ยโดนลำแสง เอ็นดอบนนะครับแปลได้นะ หายตัวไป เป้งเป้ง ขอทีเดียว สวย โยกเอวโยกเอวสเต็ปโยกเอว โอ้ยสเต็ปโยกเอวไปแล้ว กลับเลยนะครับ เกือบตาย เอา dark นะ ให้เพื่อนตีไปนะครับ หาดักดีกว่าโอ้โหเปิด map มาพอดีเลย กลับไปใหม่ เฮ้ย อ้าวรู้ทั้งรู้ว่าผมอยู่ รอจังหวะนะ รอนะครับ ช็อตนี้แหละ ไป เป้ง เป้งหาย โดดออกนะ คลิปล่างเข้านะครับ
An enemy has been defeated.
โอคีล่าเอาป้อมเลยว่ะ เป้ง
Your team has destroyed a tower.
หายมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
An ally has been
ขีบหมด ด้านกลางจบเลยนะครับไบโอเขาออกนะ
Legendary.
จบแบบชิวๆครับ เพราะว่ามีคนออก <laughs> ชิวจัดเลย MVP ด้วย ก็อย่าไปลืมไปกด report ด้วยนะครับ เจออย่างนี้ก็ต้องกดให้เขาหน่อยนะ สนับสนุนเขาหน่อย กดเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาครับ โห-9สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ